ได้หลายได้หลายได้หลา
ขอบบิงกับบ่มีขอบบิง
ย วันนี้ขอบเบง ฮะนี่โอ้ยปลาดุกไหม
ไว้สมัยก่อน
ปลาดุกปลาดาบ้านนี่หาเงียงเลยค่ะพี่น้อง เห็นไหม <laughs> งุ้มมือเป่าค่ะพี่น้องงุ้มน้ำห้อย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคน พี่น้องป้าดาพาลงทงมาหาอยู่หาอยากมาหางุ้มปลาน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อากาศร้อนๆมาเล่นน้ำค่ะพี่น้อง <laughs> มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำกันกำลังงุ้มปลาเนาะค่ะเนาะน้ำหน่อยๆ พาพี่น้องมาหาปลาหาอยากหาอยู่หากิน ค่ะน้ำเหลือแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง
หนักน้อย
งุ้มปลาดุกปลาคอปลาดุกนะคะปลาดุกหลายหลาย
น้ำมันมาบ่
ยังท่านนี่มา คุณค่ะ
พาลูก
คุณน้องมาคุณพ่อใหญ่ลี่เราปลาคอใหญ่เหรอคุณ หาน้ำคล้องเรือหน่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง กระดานสิลงงุ้มเนาะค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ ไม่หยังคือเฮ้เฮ้เฮ้ คุณบอลอยู่ตอนหนาพุ่นนวล
เอาคือว่าออกแล้ว คือว่ามันออก
ห่วยอย่าออกอย่าออกงุ้มเอาตัวใหญ่ๆ <laughs> จะไปหาตาแหเจ้าของเหรอบ่ล้องน้ำจักเทีย ข้าจะสูบยาพันละ
แต่ว่าคนบ่ลงจักเที่ยนี่
แมน
ลงแต่แห
วันมักไว้ตัวมันยังค่อยบ่ออก
เออ
<laughs> ถึงกระดูกบอนเต็มอยู่ คุณโอ้ยพี่น้องมันกระดูกเป็นเฟียน นี่ค่ะ บอนเกิดเห็นหอดโตค่ะปลาดุกคุณไร้ค่ะคุณ เอาปลาติดตั้งกล้องไว้เนาะค่ะเนาะเบิ่งโอ้ยเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง
เป็นหูบหนาวอยู่นี่เป็นหูบเย็นนี่เดี๋ยวนี้
ปลาดุกบอนขายค่ะ อากาศตอนเช้าก็จะเย็นๆเนาะค่ะ เบิ่งเลยค่ะพี่น้องปลาดุกบอน ปลาดุกหลายค่ะ ให้ปลาดาลงงมปลาเนาะค่ะเนาะ บ่มีมือกล้องค่ะพี่น้องตั้งบ่ได้ก็คือมองหัน <laughs> อุ้ยปลาดุกบอนหลายค่ะ โอ้ ได้ปลาคอใหญ่แล้ว
เต็ม
<laughs>
เอาถังลงย้อนลงน้ำไปไหม
ทางไปแล้วนะ
เอาถังให้แล้วเนี่ย
โอ้ยอย่างเงี้ยคอยทำดีแข็งอยู่ไหม
มันลุกไม่มันลุกไม่
มาคนใหญ่
เอาทางไปแล้วนะ
ปาดน้ำบกโยบเลย
เปิดให้คอยเนี่ย
เปิดให้ก่อน
จับงานลงแล้วเหรอ
ปาดตัวปลาคอ
ตัวนี้ละตัวมันออกอ่ะ
เอ้ย
วู้
แต่ว่าขันมาพี่ตายพอจะพวกไปพูดตายพอจะเตี้ย
จะได้ยังออก
โอ้ยปัดหางลงให้คอยเนี่ย
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยปลาถังลงให้เนี่ย โอ้ เสร็จ
ตัวนี้ละมันออกอ่ะ ตัวนี้แท้ๆละแต่ยังว่ามันบุยไปทางหุ่น
บ่แม่น
เอา
มีอีกตัวหนึงอยู่
อีกเอาอีกหลายตัวอยู่ในคอนคุณ
มีหลายตัวอยู่หรอกโอ้ย
โอ้
ว่าขันมาพี่ตายพอจะพวกไปพูดหาพอจะเตี้ย
ถือแหหน่อย
แต่ยังว่าว่านพร้อมกันนี่มัน บ่เสียทางนึงก็เสียทางนึงเองวะ มันมีต่อทางนั้น
มันผมมันจะเพี้ยอยู่ต่อ
กูรูดบาทเดียวเลยไง
โอ้ยพี่แม่ปลาพี่
นี่ละตัวนี้หมู่บ้าน
เดี๋ยวปลาดากะจิลงลุยแล้วค่ะพี่น้อง
แม่งนี่โอ้ยปลากระเงี้ยงตำมือเรา
ว่าเป็นหยังหรอกแป๊บเดียวก็เศร้า
โอ้ย
บีบเลียนออกแป๊บเดียวก็เศร้าปวดดอก
เอ้ยปลาดุกแลนชวนกันอยู่ที่
ปลากระแย่งกับหลายปลาดุกกับหลายระวังเด้อ
มัน ทั้งแลนแลนเด็กแลนออกนี่
คือแหข่อยมาลงมันมีต่ออีกตัวนึง
ไป
ค่อยปัดหัวท่านซื่อๆเด้นี่
อือ
กันค่อยปัดหัวพระท่านเนี่ยรุดคือกันแล้ว
มามันบุยพอดีพอดีแฮะพอดีเตียบ้านละ
เนี่ยพอยี่ลี่มา
ท่านตัวนี้ละ ตัวออกไว้นี่ละ
เสียหออันแหปลาดุกเนี่ย
แมนแมน
ไปไกลนะ ไกล
ได้กินทั่วนานละเอ้าขยันหา
ดอกแหตัวบ่ทัน
หยังปลาดุกอีกบ่
ปลาดุกไหนยัน
หลายโพดเด้ปลาดุก
ปลาดุกมันหลายโพดหรอก
พยายามระวังระวังเอาหยังมันออก
นี่นี่ปลา
ตัวใหญ่บ่อู้ตัวใหญ่ตัวนี่
ปลาคอใหญ่จังซี่
หาหยังมันออก
อันนี้เปียกแล้วอะใครบอกว่าถ้าเปียกมันเย็นเปียก
แบบว่าถ้าเตียงมา
ที่หน้าบ้านนะคะพี่น้องบ่ไกลบ้าน
เอ้ย มันบอกยังไงล่ะมันคือ
เห็นไหม
โอ้ บัดว่าน ซ้ำนี่
การสร้างแง่หาจองเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ้ามันก็เงี้ยหาสองจน
ว่าเด้อ
เมือนเมือนเมือน
แหเจ้าอยู่ที่
ว่าเป็นดูครับว่า
ฮะ ดูมันดูตัวมันหนักน้อยๆสิมันสิไปใส่เป็น
ว่ามันดูไม่แห่ครับว่า
พวก
คุณยาฮอดบาทสิลงบาทสิขึ้นกูจะดู
รถกระเจ้ามาหาปลา มาเล่ลานี่ว่ามันคือเสีย
เด้เสียมมาน้ำอยู่นั่น
ปลาดุกอ้วนเป็นเสียมเนี่ย
ไล่ขึ้นไป
ต้นขึ้นแหนี่
เด้อพี่น้อง เสียปลาคอใหญ่ตัวละโลก เนี่ยปลาดุกแม่ เสียมอยู่
เห็นแต่ว่าเสียไปลงกันว่าคนล่างเราลงไปที่ไหน
ไม่ต่อบ่ละวัน แหฝรั่งเหรอ
แต่ได้เมียเราก็ใกล้อยู่ดี
แหฝรั่งเหรอ
คือว่ามีผู้
เอ้ย
โอ้ยนะที่เต็มเลย
นี่มันมีทางลงใจ
เออมันไม่ค่อยนะเขา
อันหนึ่ง
ฮะ
กากมันเป็น
รถทำพอรัดติดอ้ายมันลมแท้
ที่ตัว
ปลาอะไรฮะ ปลาดุก
ก็ปานบอลที่นี่เลยตัวอยู่
ว่าไงตัวอะไรไม่เยี่ยมเลย
โอ้ปลาขาว <laughs>
นี่จะปลาขาว
ขาวใหญ่พี่น้องปลาขาวใหญ่
เดี๋ยวไปกัน
เออ
ปลาขาวตัวใหญ่ๆ
แต่ว่าเรามันก็เข้าหัว
เออพอดีมีคนอยู่ข้างบน
ต้องมี
เบิ่งกล่องไหนน้ำเนี่ยเด้อ
แล้วได้
ได้แล้วได้แล้วปลาขาวใหญ่ได้แล้ว
ที่บอกอยู่ว่าเขาไม่อย่างเงี้ย
<laughs> มาเด้อมาเด้ออุ้ยก็เอาแบบนี้
เอ้ยลมกับลมเนี่ยเลยก็เลยว่าให้เกียรติเนี่ยแต่ก่อน
เปิดไฟขึ้นหน่อยจักหน่อยนะจ้าเดี๋ยว ก็แรงว่าไปหากันนะ ที่เราเราพ่อแม่ไปให้
ไม่ใช่ล่ะ
เขาก็ลงแหเดี๋ยวของมันไม่ขาดหรอก ไม่รู้หรอก หลายโพด
ปลาของพวกเดียว
เขามาใส่แล้วของเขา เขาก็ได้ว่าแต่ว่า
เนี่ยปลาขาวหลายหลาย
มันน่าเกลียดอยู่ด้วยล่ะ ว่ามันน่าเกลียดว่าไง เอาเบิ่งแล้วเขามาเที่ยวหมดเลย
โอ้ยลมไปบ่ได้
รถแหวท่านแล้วอยู่นี่
อีกแล้ว
เอาไว้เราข้ามมันไม่ก็อยู่ ลืมตัวแล้ว
ปลาดุกเต็มหัวหัวเต็มหัวโต
เนาะปลาดุกมันหลายโพดดอกปลาดุก
แต่ว่า มันหาไม่เห็นตัวมันเลือก มันดุกตม
ปลาขาวหลายหลาย
ปลาขาวมีอยู่พอได้จับอยู่ ที่เจ้าปลาขาวแนวแห่ข่อย
ไม่จะได้แต่ปลาขะแยงเหรอ
โอ้ ข่อยไปเศร้าอยู่ต่อว่างันนั่นปักมือข่อยอยู่ ยังปวดตั้งเศร้าอยู่ ถ้าแม่นปลาดุกมันในเหี้ยจน
ย่านดอกปลาดุกกับอะไร
มาหาปลาอย่างปลาอยู่
ห่วย อยากดูดิ
อยู่ตรงนี้ยังไง
เนี่ย แม่งไปหากิน โอ้ยมีปลาตัวเดียวอีหลี มันเราบ่ถือคู่แท้
โอ้ย ร่างก็ได้จักตัว
เดี๋ยวมันก็ได้อีก
ลุกหน่อยตัวนึง
มันสั่งบ่ถือคู่แท้
โอ
เอาให้ไปกินเหล้า
้ย
เอาให้ไปกินเหล้าอ่ะได้ป่ะ
เออ
ไม่ต้องหมุนปุ๊บเดี๋ยวให้ขวดไปเลย
คือกันละว่าเขาแล้ว
ลม ไม่ยากมากยาก
ทำคนเขาคอยมีแฟนเลย
อยู่ไสมาล่ะ อืม
โอ้ผมทำเขาได้แล้วนะ
มันมาโซนว่า
แม่น
ปลาคือบ่ใหญ่ปานไหน
มันออกไปพอดีเลยจะวางเลย
แค่ว่าปลาคือบ่ใหญ่ปานไหน
นะ
ปลาคือบ่ใหญ่ปาน
ขาว
โอ้โลกวัวบ่ได้นั่น
ยังบัว
แม่นโลนึงว่าตาหลายเลย
เรากวนแล้วตัวนั้น
มานั่งมาจากบ้านเนี่ยมานั่งเล่นอยู่นี่
เอ้ยอย่าไปเถียงกันไปสั่งไป
เอานะลงมาลงมางุ่ม เออได้ปลาขาว
คือบ่น้อยนี่
ปลาขาวจ้าปลาขาว
แบบไหน
ลงมาเลย
แบบไหนเนี่ยจะให้หนูลง
คือบ่น้อย
ลงมาเลยลงมาเลย
กันมาคือกับมาคือนี่มันมาคือแล้ว
ฮะ
บอกเคยนะ
โอ้ย มีของยังหาน
เอ้าไปยังวะ
ปลาขาวสุด
แม่ข่อยข้ากูตัวกับว่า
ปลาตะเพียน
โอ้
ต้อง
ยตัวบักใหญ่เลย
เอาคือบ่เอาหยังมาใส่คือบ่จูงหรอสิ
เอา ตัวใส่ก็อยู่กับอ้ายนี่ดิ
ว้า ปลาขาวใหญ่
เออ
โอ้เจ้า ไม่ได้
เฮ้ย
เลิกไฟออกแค่เครื่องเนี่ย เจ้าอยู่ไกล
เพื่อไม่เฮ็ดไว้
ผู้ใดมาเฮ็ดไว้กับมาเลิกกันที
เลิกเลย
ไปเลยต้องเป็นยังไงต้องถือว่า
โอ้ยว่าไม่ได้ไหม
โอ้ยสิบ่ค่าตาแหแต่เนาะหัวผมมือข่อย
เออ เนี่ย นี่เรือไปไหน
เจ้าหยังนู่นนั่นนั่น
ปลาปลาปลา
มันตัวใหญ่ว่ะ
โอ้ยเขาลือไง
แต่ว่าปลาเขาสูบมันบกแล้วตัวนี้
มันปวดตีน
โอ้ยยังไงก็บ่เบิดเถิดจ้างให้เลยว่านแหนี่
เหมือจะสิบ่เหมือ
จังได้กันยัง
เขาช่วงงานนันลาแม่นางเล่นอยู่เนี่ยปลาคอบอดงูมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ตัวเดียวดิ
พวกนี้จะเอาไปกินรถตัวไหว
หมู่บ้านเด็กคนละสี่ห้าตัวนึง
เพราะว่ากัน ได้พ่อสามตัวคือเด้อ
แหมันก็ได้ปลาที่เดือด
พ่อสามตัว
เราบ่ปลาก่อนเนาะ
ปลารุ่นนี้มัน3 ตัวโลแล้ว
โอ้
โอ้ย
ยปลาควายไง
ไหนล่ะปลาคอนี้ไหนล่ะ
มันจะท้องเราเขาแน่นอน
ฝรั่งมันก็เว้าบ่รู้เรื่องได้แต่ปลาขาว
แนวเล่าไรสดเนาะ
ฮะแหฝรั่งเลยแต่ปลาขาวสูตรจะท้องฝ่ามือนี่
มันเว้าบ่รู้เรื่องไปเพียงข่อย
มาเกี่ยวกัน
ค่ะพี่น้องขึ้นกินข้าวแล้ว
คือนั่น นะคือมันโคหัก
ได้หลายเติบอยู่ค่ะ
ไปย่อมเลย ไปย่อมไปว่า
<laughs> ดาตั้งกล้องไว้ข้างบนเนาะค่ะบ่ค่อยมี
ที่มันแต่ว่า
บ่ค่อยได้ถ่าย
มันมีพื้น
น้ำบ่หลายแต่ว่าจิตต้มลมเพียงแอว พุ่มปลาดุกน้ำห้อยค่ะ
มันก็สาม ไปย่อมเลยไปย่อมเลย
ย่อมมันหักเขา
กะสร้างจนจีนี่หรอพ่อใหญ่ลี่ กะสร้างเจ้าสิจมน้ำหรอปลาหลาย
ป้าไม่สูตรบ่ซ่อนเนี่ยเราเบิ่งเนี่ยอยู่ความข่อยเนี่ย
ยกขึ้นเนี่ยดวงยกขึ้น
ข้างล่างนี่
โอ้ <laughs> ปลาดุก
เออได้อยู่หรอไม่ดวง
ในหลายหรอไม่เป็นไรพ่อซีโร่หรอทีนี้เครื่องดังหรอ
ไอ้ต้อยก็เอารถดอนนี่ไง มัน ปลามัน ปลาอันดุกตัวนี้อันแนวกับมันจะเป็นตาแสบเนี่ย
คนตายผู้น้ำอู้หูปลาดุก
ปลาดุกกำลังขึ้น
หลายหลายมันขึ้นบ่ได้เมื่อวาน
ตายหลายนี่มัน
ตายหลาย
ลงมุดลงเลยมันขึ้นบ่ได้
ปลามันหลาย
มันหมดหนีคนเลย
มันเรื่องลบ
หนาว มาพี่น้องฮอดบ้านแล้ว งมปลาน้ำเพลิน ได้หลายได้หลายได้หลาย
ขอบยิงกับบ่มีขอบยิง
วันนี้ขอบเบง ฮะนี่โอ้ยปลาดุกไหม
เหมือนสมัยก่อน
ปลาดุกปลาบ้านนี่หาเงียงเลยค่ะพี่น้อง นะ <laughs> งุ้มมือเป่าค่ะพี่น้องงุ้มน้ำห้อย ดูหาอย่างง่ายๆนะคะนะ คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ค่ะ พาไปหาอยู่หาอย่างแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์จ้า พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้สวัสดีจ้า